สวัสดีพี่พี่ FC นะคะ วันนี้น้องแรมมีพระสวยพระเก่ามาฝากพี่พี่ FC นะ41รายการเนาะ แล้วก็มีมีดเดี๋ยวน้องแรมให้ดูเนาะนี่ค่ะมีด ชอบก็สะดุดทักหาได้เลยนะ ติดต่อน้องแรมได้เลยอันนี้คืออะไรอ่ะน้องแรมไม่รู้จักนะนี่ มันเป็นเหมือนอะไรอ่ะเหมือนเขาหรอดูกันเอาเองนะพี่นะ สะดุดตาก็ทักหาได้เลยติดต่อน้องแรมพระหลุดได้เลยนะ ชอบชิ้นไหนทักชิ้นนั้นบอก EP ให้ถูกต้องแล้วก็บอกตามหมายเลขนะพี่นะ จะได้ไม่สับสนเนาะว่าอยู่ EP ไหนเนาะจะได้แบบติดต่อกันง่ายขึ้นเนาะพี่เนาะ อาฝากพี่พี FC นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะเรามาเริ่มชมชิ้นที่1กันได้เลยนะพี่นะ เรามาชมหมายเลขที่1กันได้เลยนี่ค่ะ หมายเลขที่1ก็เป็นกิ่ง เนื้อเมกะพัดนะพี่นะ ดูด้านล่างเนาะมันมีอะไรบอกบ้างเนาะ ไม่มีบอก ชอบพอปิดสกิดหาน้องแรมได้เลยนี่ค่ะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่2หมายเลขที่2เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งเนาะเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ นี่ค่ะออกที่หนองคายอำเภอบึงกาฬ นี่ค่ะพระอาจารย์ ทองพูนนะพี่นะ ปิดได้เลยปี18โคตรเก่าอ่ะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่3นี่ค่ะเป็นสิงห์ เดี๋ยวดูด้านหลังเนาะแล้วก็ผ้ายันเนาะไอ้ผ้าจีวร นี่ค่ะ ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะพี่นะก็เรียกหลวงพ่อกลวยหรือเปล่า น้องแรมก็เรียกไม่เป็นนะหมายเลขที่3นะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่4นี่ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวย ก็ไหลทองนะพี่นะข้างหลังปี21เป็นยันนะพี่ด้านหลังเป็นยันนะปี21ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่5นี่ค่ะอันนี้เป็นราหูอมจันทร์เป็นกระดูกนะพี่นะ แกะเป็นราหู รอยจานอยู่ด้านหลังนะพี่นะค่อยๆดูค่อยๆชมนะ ถูกใจค่อยเอาไปเนาะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่6หมายเลขที่6หลวงพ่อตีคงทองนะนี่เขาเขียนว่าคงทอง นครปฐมจัดไป หลวงพ่อเต๋คงทองต่อไปก็เป็นหมายเลขที่7นี่ค่ะมารทองนะพี่นะเนื้อกินตะกั่ว เปิดหน้าเปิดหลังโคตรเก่าอ่ะอันนี้มันเป็นเครื่องรางของขลังเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่8นี่ค่ะ เป็นพระศิวลีจกบาท พร้อมกิ่งใต้ก้นข้างหลังเป็นพญานาคเกี้ยว นี่ค่ะเป็นเศียรพญานาคหมายเลขที่8นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่9เป็นหลวงปู่แพ้ว นี่ค่ะรุ่นพิเศษ ลางหมัน ปิดได้เลยหมายเลขที่9ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่10นี่ค่ะหลวงปู่สง ออกที่วัดโบสถ์ใช่ไหมนะปี62 นี่อีกด้านหนึ่งก็เป็นหลวงปู่สิงห์ นี่มันโคตรเท่อะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่11นี่ค่ะอันนี้รูปหล่อหลวงพ่อเขียน คอมใหญ่นะพี่นะ จัดไปพี่โคตรเก่าหมายเลข11ต่อไปก็เป็นหมายเลข12นี่ค่ะพระไพโรจน์ วุฒาจารย์ ออกวัดสวนส้มปี01นะต่อไปก็เป็นหมายเลข13เป็นเหรียญหลวงพ่อคงมากระพร้อม2484นี่ค่ะ เหลี่ยมสวยนะพี่นะ จัดไปหมายเลข13ต่อไปก็เป็นหมายเลข14เป็นพระกริ่งดีดน้ำมนต์ พระกิ่งดีดน้ำมนต์นะพี่นะ จัดไปใครดูที่เหมือนจะเป็นอาจารย์ฟั่นนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข15ด้านหลังหลวงพ่ออะไรเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะออกสมุทรสาคร มหาละไม นี่ค่ะ พระรามันมุนีมหาละไม ปี37ต่อไปก็เป็นหมายเลข16หลวงปู่ทวดนะพี่นะอันนี้เนื้อผง วัดช้างให้จัดไปนะพี่นะสวยจึ้ง ต่อไปก็เป็นหมายเลข17วัดสวนขัน หลวงพ่ออะไรอะข้างหลังเป็นพระพิฆเนศ จัดไปนะพี่นะโคตรสวย ต่อไปก็เป็นหมายเลข18หลวงพ่อปานขี่คด ด้านหลังยันเหมือนจะเป็นยันหนูเป็นตัวหนูนะพี่นะ ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข19เป็นหลวงปู่สุภา เหรียญทองแดงหลวงปู่สุภาออกภูเก็ตนะพี่นะ ปิดได้เลยหมายเลข19ต่อไปก็เป็นหมายเลข20พระสังกัจจายเชียงแสน องค์ใหญ่พอประมาณนะพี่ ค่อยๆดูค่อยๆชมนะดูในคลิปให้เรียบร้อยแล้วก่อนทักหานะคะ เพราะว่าน้องแรมจะส่งให้ดูแค่คร่าวๆแค่หน้าหลังนะพี่นะบางคนให้ดูขอบข้างดูตะเข็บดูหัวดูหางดูอะไรก็ไม่รู้ดูไปทั่ว น้องแรมไม่ดูให้นะพี่นะดูกันเอาเองดูในคลิปเลยนี่ หมุนซ้ายหมุนขวาเลยพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข21นี่เป็นพระขุนแผนเนื้อผง นี่ค่ะสวยจัด ต่อไปก็เป็นหมายเลข22เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดบ้านแค นะคะ ปิดได้เลยยกช่อฟ้าหมายเลข22ต่อไปก็เป็นหมายเลข23เป็นเหรียญจีนนะพี่นะ นี่ค่ะ ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข24รูปถ่ายหลวงพ่อกวยรูปถ่ายขาวดำนะพี่นะโคตรเก่า จะไปนะหมายเลข24ต่อไปก็เป็นหมายเลข25นี่หลวงพ่ออะไรอะ รูปหล่อหลวงพ่ออะไร ดูกันเอาเองนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข26นี่ค่ะอันนี้หลวงพ่อเดิม2482จัดไปเลี่ยมแล้ว ขึ้นคอได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข27รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ค่ะ สวยจึ้งสวยจึ้ง ก็จัดประหลัดบอกหมายเลข27นะต่อไปก็เป็นหมายเลข28นี่ค่ะอันนี้เป็นเสด็จพ่อร5เนาะ นั่งบัลลังก์ จัดไปโคตรเก่า รุ่นเสด็จพ่อเลยนะต่อไปก็เป็นหมายเลข29อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมกระไหลทอง ออกปี34จัดไปขายตามสภาพเนาะต่อไปก็เป็นหมายเลข30พุทธมณฑล นี่ค่ะ เจดีเนาะ ปิดได้เลยหมายเลข30ต่อไปก็เป็นหมายเลข31รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนี่ค่ะ สวยจึ้งหมายเลข31นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข32ขุนแผนขี่กะโหลกเป็นเนื้อผง หลวงพ่อกล้วยนี่ค่ะ จัดไปหมายเลข32ต่อไปก็เป็นหมายเลข33อันนี้ขุนแผนเนื้อดินนะพี่นะ ด้านหลังเรียบ นี่จัดไป สวยจึ้งใครรู้ที่จัดไปนะพี่นะต่อไปก็เป็นหมายเลข34หลวงพ่ออันนี้หลวงพ่ออะไรหลวงพ่อเขียนค่อมเล็ก ไอพิมพ์ไม่หล่อโบราณอ่ะ ปิดได้เลยหมายเลข34ต่อไปก็เป็นหมายเลข35เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกล้วยนะคะ จัดไปนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเพิ่งได้มานะต่อไปก็เป็นหมายเลข36เจริญพรครบรอบ เป็นหลวงปู่ทิมวัดพระขาว ปิดได้เลยหมายเลข36ต่อไปก็เป็นหมายเลข37เป็นพระกริ่ง จัดไปพี่สวยมาก กิ่งเนี่ยชุดนี้โคตรเก่าแต่ไม่รู้ที่ส่วนเยอะต่อไปก็เป็นหมายเลข38เป็นเหรียญหลวงพ่อไปเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไป2478จัดไป ต่อไปก็เป็นหมายเลข39เป็นพระปิดตา อันนี้เขาเรียกหลวงปู่ยิ้มเหรอสวยมาก จัดไปโคตรอ้วนอะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข40เป็นเหรียญพระธาตุพนม ลงยาสีแดงนี่ค่ะปี20ต่อไปก็เป็นหมายเลข41ค่ะอันนี้เป็นพระ ไอ้ที่ว่าเหมือนกับเป็นใน ไอ้นั้นน่ะ เขาเรียกอะไรอะ เรียกก็ไม่ถูกดูสิ กัลยาน่ะก็เรียกอันเดียวกันหรือเปล่า นี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกกุวังหน้าเหรอ น้องแรมก็เรียกไม่เป็นนะพี่นะ หมายเลข41จัดไปนะพี่สวยๆ เอา150 บาท มีมาฝากแค่41รายการนะพี่นะต่อไปก็เป็นนี่อันนี้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นี่ เหมือนจะเป็นไม่รู้เขาหรือเป็นกระดูกหรือเป็นอะไรนี่เนี่ย โคตรใหญ่อะ นี่ค่ะปิดได้เลยเป็นเครื่องรางของขลังนะพี่นะ ใหญ่มากแต่นี้ราคา300นะพี่นะค่อยๆดูค่อยๆชมนะ ชมให้ชอบชมไม่ใช่นะพี่พอถูกใจก็ปิดได้เลยมันหนักด้วยนะพี่ มีน้ำหนักด้วยนะ ต่อไปก็เป็นมีดชิ้นสุดท้ายนี่ค่ะ นี่มีด นี่ค่ะ โกนเกี้ยวหางเกี้ยว ปิดได้เลย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวน้องแรมดูก่อน จัดไปเดี๋ยวมันจะมัวนิดนึงนะเพราะว่าน้องแรมขยับกล้องนี่ค่ะ เป็นหลวงพ่อเดิม นี่วัดหนองโพ นครสวรรค์ จัดไปอันนี้500นะพี่นะเพราะว่ามัน เดี๋ยวมันต้องเสียการหุ้มห่ออีก เพราะว่าหุ้มห่อเป็นร้อยอ่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นกระดูกนะเป็นด้ามกระดูก จัดไป เล่มละ500นะพี่นะ ยาวมาก นี่แล้วคนส่งลำบากมากเลย มันหาของใส่ไม่ได้ นี่ค่ะถูกใจทักหาได้เลยนะ วันนี้ก็มีมาฝากแค่นี้นะพี่ชอบชิ้นไหนทักชิ้นนั้นนะพี่นะ add ไลน์โทรเบอร์ติดต่อน้องแรมได้เลย ฝากพี่ FC นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะวันนี้ก็มีมาฝากแค่นี้นะพี่ EP หน้าก็เจอกันใหม่นะสวัสดีนะคะ